หนาวนี้นะคะ ลูกค้าควรดูแลรถอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อที่1ค่ะ คือฝ้านะคะ ฝ้าที่ติดกับกระจกนะคะ โดยตัวรถนะคะ จะมีปุ่มกดละลายฝ้านะคะ ตัวเนี้ยต้องกดเลยเพราะว่าเวลาขับออกไปแล้วมันมีหมอกนะคะ ต้องกดละลายฝ้าเพื่อไม่ให้บดบังการขับขี่ค่ะ โดยขับรถให้ปลอดภัยค่ะ ข้อที่2ค่ะ คือดูแลน้ำยาฉีดกระจกนะคะ และก็ที่กั้นปัดน้ำฝนค่ะ เพื่อกลางคืนนะคะ เพราะว่ามีแมลงเยอะเลยช่วงหน้าหนาวค่ะ ไว้ฉีดค่ะ ค่ะ ข้อที่3นะคะ คือระบบเบรกนั่นเองค่ะ ระบบเบรกคันเร่งอะไรพวกนี้ค่ะสำคัญมากในการขับรถเลยนะคะ ดูแลกันให้ดีนะคะ ข้อที่4ค่ะสำคัญมากๆในการขับรถอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ก็คือระบบไฟนั่นเองไฟหรี่นะคะ ไฟตาไฟเลี้ยวนะคะ นี่สำคัญเลย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยทัศนวิสัยนี่มันต่างกันกับกลางวันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ข้อนะคะที่บิมกล่าวมาคือความห่วงใยจากร้าน ดีเอสยนต์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขับรถหน้าหนาวนะคะ มันจะได้ปลอดภัยทุกเคสทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ